ีจิเราต้องมายืนอะไรตรงนี้พี่พักจองที่พักมึงดูสิมึงดูสิเนี่ยทำไมอ่ะกูหาไม่เจอแล้วไม่เห็นลกูลืมชื่อพี่พักด้วยโทรแล้วใช่ไหมโทรแล้วนี่เขาบอกว่าอยู่แถวนี้น้อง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 มาหนี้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 เหนื่อยจริงจพร้อมสแกนเลยเนาะพร้อมสแกนเรียกเข้ามาเนาะเรียกเข้ามาทำไมพี่จะไปขาที่พักเนี่ยพี่ต้องไปยังไงเดินเดินเดินเดเดินเดดิด น,นี่ผ่าต้นกล้วยเลยค่ะไอผ่าต้นกล้วยไปเลยผ่าต้นกล้วยแนะนำกันดีเลยสิเจ้ซื้อเลยซื้อเลยโอ้โหโอเคโอเคนะนี่เชื่อน้องเลยนะบอกว่าไงวะเมื่อกี้อ่ะให้ลุงกระโดดลงไปกล้โดดอย่างนี้เหรอกล้โดดอย่างนี้เหรออะไรเนี่ยไว้ใจได้ไหม เออสมองขี่ไปไม่ใช่ปลาเท่ไหมเออใช่ไหมลูกใช่ไหมโอเคดีแหละโอเคโอเคขอบคุณมากนะบ๊ายบาย